ก็ขอเริ่มด้วยการเล่าให้ฟังถึงผลงานสำคัญที่เราขับเคลื่อนอยู่ในภูมิภาคนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ก็มีงานสำคัญสำคัญที่ทำตามนโยบายของรัฐบาลหลักๆอยู่ สี่ห้า เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็ในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งให้กับท้องถิ่นที่เราเรียกว่า local economy นะคะ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยนะคะเป็น ผู้ก่อตั้งนะคะและเป็นทีมที่ปรึกษาของเครือวิสาหกิจข้าวสัจธรรมอำนาจเจริญนะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่ทำข้าวข้าวอินทรีย์ข้าวหอมมะลิอินทรีย์นะคะก็พยายามที่จะผลักดันให้เกิดการขยายตลาดนะคะจาก ความพยายามอันนี้เนี่ยเขาก็ไป ทำความเชื่อมโยงนะคะกับกลุ่มของ ผูกปิ่นโตข้าวเคยได้ยินใช่ไหมคะกลุ่มนี้ นะทางพาณิชย์จังหวัดเนี่ยก็ทำตัวเหมือนเป็นแม่สื่อจับเอาเจ้าบ่าวก็คือเอ่อ กลุ่มของวิสาหกิจที่อำนาจเจริญเนี่ยนะคะเราเรียกว่ากลุ่มเจ้าบ่าวเข้มแข็ง ไปทำความรู้จักกับกลุ่มของผูกปิ่นโตข้าวนะคะ แล้วทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็เข้ามาช่วยในเรื่องของให้การรับรองมาตรฐานของ การผลิตในเรื่องของจังหวัดว่าข้าวที่อยู่ในกลุ่มนี้เป็นข้าวที่ดูแลแล้วว่าเป็นเกษตรอินทรีย์อย่างแท้จริงในมาตรฐานของที่จังหวัดเขาเอ่อเขารับทำขึ้นมาเพื่อกำกับดูแลของเขานะคะเพื่อให้ความมั่นใจ ซึ่งการการทำกลุ่มนี้เนี่ยก็เริ่ม มีความคืบหน้ามาเรื่อยๆนะคะจนปัจจุบันเนี่ยก็ประสบความสำเร็จสามารถที่จะขายข้าวนะคะออกไปได้โดยช่องทางนี้ ในครั้งแรกเนี่ยขายได้เก้าร้อยกิโลกรัมนะคะมูลค่าก็เกือบ ห้าหมื่น บาทเนี่ยนะคะโดยมีสมาชิกในกลุ่มสามร้อยคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ย ที่ผ่านการรับรองเรื่องของเกษตรอินทรีย์แล้วเนี่ยได้เข้ามาร่วมเสนอขาย แล้วก็ส่วนกลุ่มของเจ้าสาวปิ่นโตข้าวเนี่ยก็มา สิบสาม สิบสาม รายนะคะ ก็เป็นคนทั่วไป สิบเอ็ด รายแล้วก็เป็นร้านอาหารสองรายซึ่งอันนี้เป็นการดำเนินกิจกรรมที่เป็นโครงการต่อเนื่องมาจากการที่ความพยายามของเราที่จะทำให้เกิดการขยายช่องทางการตลาดอย่างยั่งยืนนะคะซึ่งมี Facebook นะคะอยู่ใน ที่เกี่ยวกับโครงการนี้หรือว่าถ้าสนใจที่จะซื้อนะคะข้าวจากกลุ่มนี้ก็ไปดูใน Facebook ของปิ่นโตข้าวได้นะคะ กลุ่มนี้ก็ได้เกิดผลเป็นรูปธรรมและจากความพยายามของทีมทีมแม่สื่อที่จังหวัดอำนาจเจริญ เรื่องที่สองก็ เอ่อเป็นเรื่องของการพยายามสร้างโอกาสทางการค้านะคะกับประเทศเพื่อนบ้าน ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็ได้เชิญคณะผู้แทนการค้าจากเมืองลอยก่อนะคะเมืองลอยก่อเนี่ยจะเป็นเมืองที่ติดกับ ตรงด่านห้วยต้นนุ่นของแม่ฮ่องสอนนะคะ เมืองนี้มีความสำคัญเพราะว่าที่อยู่ในรัฐคยาของพม่านะคะแล้ว จากเมืองนี้เนี่ยจะเป็นทางเชื่อมต่อขึ้นไปถึงเมือง เมืองตองยีนะคะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของพม่านะคะเราเคยได้ยินไหมคะทะเลสาบอินเลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดสำคัญที่สินค้าเราจะ สามารถกระจายลงไปตรงได้นะคะก็ได้เชิญกลุ่มนี้นะคะกลุ่มผู้แทนการค้าที่เมืองลอยก่อเนี่ย มาพบกับคณะหอการค้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่เราให้ความสำคัญเพราะว่ามูลค่าการค้าของตรงด่านเล็กๆด่านนี้เนี่ยนะคะเดือนหนึ่งเนี่ยก็ล้านกว่าบาทนะคะแล้วเราเชื่อว่าถ้าคมนาคมขนส่งสะดวกเส้นทางข้างในพม่ามีการปรับปรุงทะลุลงไปได้ที่แหล่งท่องเที่ยวของเขาเนี่ยก็จะสามารถขยายการค้าผ่านด่านนี้ได้มากขึ้นนะคะหลังจากที่เราเชิญเขามาแล้วเนี่ยเราก็ได้เชิญเขาไป คณะของจากย่างกุ้งเนี่ยนะคะ คณะทูตไทยที่ย่างกุ้งเนี่ยสถานทูตไทยเนี่ยก็ได้นำคณะมาด้วยนะคะก็ได้พากันไปดูที่ อีกไปดูที่ด่านนะคะที่ด่านด่านนี้ด่านผ่อนปรนนี้ด้วยนะคะแล้วก็ คาดว่าเนี่ย ได้มานั่งประชุมกันแล้วนะคะก็คาดว่าขณะนี้เนี่ยเป็นจุดผ่อนปรนอยู่อยากจะทำให้เป็นจุดถาวรนะคะก็อยู่ในระหว่างดำเนินการของทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายพม่าและฝ่ายไทยก็คาดว่าถ้าสามารถดำเนินการได้สำเร็จเนี่ยการค้าของด่านที่ในพม่าเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะจากปัจจุบันเนี่ยได้สองเท่า ปัจจุบันนี้เนี่ยเรากับพม่าเนี่ยนะคะที่ที่ปัจจุบันนี้เนี่ยมีมีการมูลค่าการค้ากันอยู่เนี่ย ในปีห้าแปด เข้าใจว่าที่เขียนมาเนี่ยคงหมายถึงที่ผ่านจุดแดนถาวรนี่ใช่ป่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเนี่ยใช่ไหมคะมีมี หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเป็นมูลค่าถ้าเราสามารถทำให้จุดถาวรเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะขยายการค้าได้ไปมากกว่านี้อีกเอ่อเรื่องที่สามนะคะก็มีการไปแก้ไขปัญหาเกษตรเชิงรุกนะคะ โดยพาณิชย์จังหวัดในพื้นที่ที่สินค้าเกษตรที่เคยมีปัญหาเนี่ยจะเริ่มออกเราก็ทำงานก่อนที่ปัญหาจะมานะคะ อย่างเช่นในจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ได้มีการ ประชุมหารือกันกับกลุ่มผู้ปลูกกระเทียมนะคะเพราะว่าทุกปีทุกปีเนี่ยพอถึงจังหวะช่วงประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยกระเทียมจะออกมากที่สุดแล้วก็จะเกิดปัญหาทุกครั้งในเรื่องราคาตกอะไรก็ตามนะคะปีนี้ก็ทำงานล่วงหน้าไปแล้วนะคะโดยเราคาดการณ์ว่ากระเทียมเนี่ย ที่ยังที่จะออกมารุ่นใหม่เนี่ยนะคะน่าจะอยู่ในระดับราคาที่ไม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 ่ตกลงไปนะคะต่ำกว่า สิบสอง บาทนะคะคือในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยถ้าเผื่อว่าเราไม่ป้องกันปัญหาไว้ก่อนเนี่ยกระเทียมจะราคาตกลงมาทันทีเพราะมีของเก่าในสต็อกค้างอยู่ด้วยในปีนี้เนี่ยเราได้ประชาสัมพันธ์นะคะให้เขาลดพื้นที่การปลูกเพราะฉะนั้นปริมาณของที่จะออกมาเนี่ยมันจะไม่มากเหมือนปีต่อที่ผ่านๆมาอันที่สองเราก็ได้ไปเชื่อมโยงนะคะ กับผู้ประกอบการที่เป็นผู้ค้ารายใหญ่ๆนะคะให้ทำ เอ็ม โอ ยู รับซื้อกระเทียมล่วงหน้าไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคาดว่าการที่มีการตกลงซื้อของล่วงหน้าแล้วลดการผลิตแล้วปริมาณของที่มีเนี่ยมันจะไม่มากจนฉุดราคาให้ตกลงไปนะคะอันนี้ก็ได้แก้ไขปัญหาแล้วก็ทำล่วงหน้าไปแล้วที่เชียงใหม่ ส่วนที่เพชรบูรณ์เนี่ยก็มีเรื่องไปร้องเรียนเรื่องของการ เรื่องของกะหล่ำปลีนะคะที่ ที่ราคา ราคารับซื้อเนี่ยนะคะเหมาเหมาเป็นเหมาสวนนะคะเกรดคละเนี่ย ได้ขายได้แค่กิโลละหนึ่งบาทสองบาทนะคะซึ่งตกต่ำมากก็มีการไปร้องเรียนขอความช่วยเหลือนะคะซึ่งเราก็เข้าไปจัดการปัญหานะคะเพื่อลดผลกระทบในเรื่องนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำให้ตกลงกันได้ที่ให้ไปขาย ไป ให้ตลาดกลางเนี่ยมารับซื้อที่หล่มสักเนี่ยนะคะกิโลกรัมละสี่บาทถึงห้าบาทนะคะก็ทำให้ราคาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกเท่านึง แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดก็ไปเชื่อมโยงกับตลาดศรีเมืองนะคะซึ่งเป็นตลาดของพืชเกษตรที่ราชบุรีเนี่ยให้ ให้รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรไปนะคะเพื่อกระจายของออกไปจากพื้นที่นะคะนอกจากนั้นก็ไปเปิดศูนย์ไปเปิดศูนย์สินค้าเกษตรชุมชนนะคะเป็น Organic Farm Outlet นะคะอยู่ที่ อำเภอเขาค้อนี่แหละนะคะเปิดไปแล้วเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์เพื่อให้มีแหล่งกระจายของออกไปอีกอีกหนึ่งหนึ่งพื้นที่นะคะแล้วที่ที่สำคัญก็คือไปเจรจาจับคู่ธุรกิจกับห้างสรรพสินค้าพวกท็อปบิ๊กซีนะคะให้รับซื้อเอ่อ เกษตรไอของกะหล่ำปลีและเกษตรอื่นๆเนี่ยนะคะที่ปลูกในลักษณะปลอดภัยและอินทรีย์นะคะให้เขา ตกลงว่าจะรับซื้อของเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ในในในห้างเขานะคะอันนี้ก็เป็นความ พยายามที่จะแก้ปัญหาล่วงหน้าของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ สำหรับจังหวัดพะเยานะคะซึ่งในเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยก็จะเป็นฤดูกาลที่ลิ้นจี่จะออกมามากนะคะขณะนี้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีผลผลิตเนี่ยออกสู่ตลาดในเบื้องต้นนะคะประมาณ เกือบ เก้าพัน ตันนะคะ ในการนี้เนี่ยทางจังหวัดเขาก็ไปเชื่อมโยงกับแหล่งขายแล้วนะคะก็คือ Tesco Lotus นะคะซึ่งให้ทำให้เขาซื้อล่วงหน้าแล้วก็จะมีคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้วนะคะเพื่อเอาไปจำหน่ายทั้งในประเทศไทยและในตลาดประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ให้สหกรณ์ที่แม่ใจเนี่ยนะคะไปทำความตกลง กับโรงงานคว้าน ลิ้นจี่เพื่อทำลิ้นจี่แปรรูปนะคะอันนี้ก็เป็นการไปไปไปผลักดันให้เกิดการซื้อขายล่วงหน้าเอาไว้เพื่อที่เมื่อผลผลิตออกมามีคนรับของออกไปแน่นอนก็ไม่กระจุกตัวและราคาไม่ตกนะคะ สุดท้ายก็จังหวัดนครปฐมนะคะ ก็พาณิชย์จังหวัดนครปฐมเนี่ยก็ไปทำงานร่วมกับทางกระทรวงเกษตรในเรื่องของ เกษตรแปลงใหญ่นะคะซึ่งก็มีการจัดประชุม นะคะในเวทีชุมชนเพื่อวางแผนการผลิตการตลาดแล้วก็แผนปฏิบัติงานนะคะที่ศูนย์ข้าวชุมชนนะคะ ที่อำเภอบางเลนนครปฐมเมื่อเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะเพื่อให้ เพื่อรองรับให้การทำเกษตรแปลงใหญ่นะคะซึ่งอยู่ในแผนงานของ การผลิตและการตลาดข้าวครบวงจรที่ได้ผ่านนบขไปเมื่อวานนี้นะคะได้รับการขับเคลื่อนนะคะแผนที่ออกไปเมื่อวานนี้เนี่ยออกไปแล้วเห็นชอบแล้วแล้วก็เริ่มทำงานแล้วด้วยนะคะที่จริงอ่ะเริ่มเริ่มทำงานไปบ้างแล้วก่อนที่จะเสนอขอความเห็นชอบด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยกำลังขับเคลื่อนไปตามแผนที่วาง ทางทางนครปฐมก็เริ่มทำแล้วในเรื่องนาแปลงใหญ่นะคะ อันนี้สำหรับฤดูนาฤดูนาปีที่ที่กำลังจะออกมานะคะ ก็ทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะมีการไปให้ความช่วยเหลือเพิ่มทั้งช่องทางการตลาดแล้วก็ลดต้นทุนในเรื่องของปัจจัยการผลิตให้กับกลุ่มนี้นะคะซึ่งได้มีการประชุมหารือระหว่างแผนกันไปแล้ว เรื่องที่สี่ก็มีเรื่องของการเชื่อมโยงเอ่อเรื่องของการขยายตลาดกิจกรรมขยายตลาดต่างๆรวมทั้งเชื่อมโยงให้ผู้ซื้อผู้ขายเจอกันนะคะก็มีกิจกรรมส่งเสริมการตลาดที่สำคัญก็คือที่จังหวัดลำปางนะคะก็มีการแสดงและจำหน่าย สินค้าลำปางเซรามิกสัญจรครั้งที่หนึ่งคือเราจะจัดหลายครั้งนะคะแต่ครั้งแรกได้เริ่มแล้ววัตถุประสงค์ก็คือที่จะสร้างให้เห็นอัตลักษณ์ของเซรามิกของลำปางนะคะว่ามันมีความโดดเด่นแล้วก็มีคุณภาพมาตรฐานแตกต่างไปจากแหล่งผลิตอื่นๆแล้วก็สร้างโอกาสและช่องทางการขยาย ตลาดของผลิตภัณฑ์พวกเซรามิกนะคะเพื่อจะให้ออกไปได้ทั้งในประเทศนะคะตามจังหวัดอื่นๆรวมทั้งเอาผลักดันออกไปต่างประเทศก็มีการจัดงานระหว่าง สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็มีผู้ค้าเซรามิกเนี่ยเข้าร่วมที่อยู่ในจังหวัดลำปางเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรม สามสิบ รายนะคะสามารถขายสินค้าได้ทั้งสิ้นล้านหกแสนบาทนะคะในช่วง สาม วันนะคะ ที่จังหวัดยโสธรก็มีการจัดงาน ร่วมกับทางกระทรวงเกษตรเนี่ยนะคะจัดเกษตรอินทรีย์วิถียโสธรนะคะก็คือเอาของอินทรีย์เนี่ยมาขายที่ที่ เจ เจ มอลล์ จตุจักรนะคะก็มีผู้ประกอบการที่มาจำหน่ายสินค้าเนี่ยห้าสิบบูธนะคะผลจากการจัดงาน ก็มีประชาชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากแล้วก็สามารถขายสินค้าได้ประมาณ สองจุดหก ล้านบาทนะคะ จังหวัดจังหวัดนราธิวาสนะคะกงสุลใหญ่เมืองโกตาบารูที่รัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียเนี่ยมาพบกับพาณิชย์จังหวัดนราธิวาส เพื่อหารือกันว่าจะพัฒนา ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่เป็น โอ ท็อป ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยยังไงนะคะเพื่อจะส่งสินค้าเข้าไปขายในประเทศมาเลเซียนะคะอันนี้ก็เป็นการผลักดันที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการของเราแล้วก็ขยายตลาดของเราเนี่ยไปยังรัฐกาลันตันและตรังกานูในมาเลเซียนะคะถือว่าเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่สำคัญอันหนึ่งนะคะในพื้นที่ที่พยายามผลักดันร่วมกับ ประเทศเพื่อนบ้าน โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเนี่ยก็รับจะเป็นผู้คัดเลือกผู้ประกอบการนะคะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะมารับการพัฒนาประมาณร้อยคนนะคะแล้วก็จะให้รับการอบรมในเดือนพฤษภาคมนะคะเพื่อให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนให้ตอบสนองความต้องความต้องการของตลาดของรัฐกาลันตันและตรังกานูในมาเลเซียนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยายามขยายตลาดสุดท้ายก็เป็นเรื่องที่เราต้องปฏิบัติเป็นปกติอยู่แล้วก็คือในเรื่องของการดูแลค่าครองชีพของประชาชนนะคะก็มีโครงการของธงฟ้าที่กรมค้าภายในเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการจัดแล้วก็ หน่วยงานของพาณิชย์จังหวัดก็เป็นกลไกขับเคลื่อนนะคะซึ่งที่เราตั้งใจตั้งแผนไว้จะทำสี่ร้อยครั้งนะคะในในปีนี้เนี่ยก็ทำไปแล้วในปีงบประมาณนี้นะคะจนถึงเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยทำไปแล้ว สองร้อยหกสิบหก ครั้งนะคะในพื้นที่จังหวัด ยี่สิบสอง จังหวัดนะคะ ยอดจำหน่ายทั้งสิ้นเนี่ยรวม ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท มีประชาชนเข้ามา ร่วมงานเนี่ย หนึ่งแสนกว่าคนนะคะแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายของลงไปได้เนี่ยประมาณเกือบ ยี่สิบ ล้านบาทนะคะนี่ก็เป็นโครงการที่ทำเพื่อช่วยค่าครองชีพประชาชนอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำในจุดที่ประชาชนมีความต้องการสินค้าและเข้าถึงสินค้ายากนะคะไม่ได้ไปทำในจุดที่ไปแย่งการค้าปกตินะคะ นอกจากนั้นเนี่ย ก็มีการเข้าไปดูแลในเรื่องของของความเป็นธรรมนะคะพาณิชย์จังหวัดพัทลุงชัยนาทเพชรบูรณ์อยุธยาในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้ลงไปในพื้นที่เพื่อตรวจตรวจตาดูว่าสินค้าเนี่ยมีการติดป้ายราคาหรือเปล่ามีการขายในราคาที่เป็นธรรมไหมนะคะก็ไม่พบปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะไม่มีการกักตุนสินค้าแล้วก็ไม่มีสินค้าขาดแคลนทั้งหมดก็เป็นเรื่องหลักๆที่ ทำที่ทางภูมิภาคได้ทำไปในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะตามนโยบายของ รัฐบาล ที่ที่ได้สั่งการไว้แล้วก็ได้ลงไปดำเนินการในเรื่องสำคัญสำคัญ